ตรงตรงข้ามนี่ก็จะเป็นวัด ท่าเตียนเนาะพี่น้อง เป็นวิวที่งามที่สุดเนาะพี่น้อง ตรงข้ามก็จะเป็นวัดอรุณ เป็นวัดอรุณเนาะพี่น้อง บรรยากาศผู้คนมาคนหลายพี่น้อง ต่างชาติก็ได้เนาะถ้าค่ำๆอีกจักหน่อยคือสิวิวงามพี่น้อง ว่าตอนนี้ยังแดดอยู่เนาะ นี่เลยคือบรรยากาศ สวยงามพี่น้อง เออ บรรยากาศ ชมความสวยงาม เป็นวัดอรุณ ให้แดดอ่อนๆจักหน่อยบ่ ฮะ เป็นจั่งใดสองสาวสัมภาษณ์ งามบ่ <laughs> หลานสาว ตรงนี้เป็นจุดที่สวยงามอีหลีพี่น้อง บรรยากาศ นะ ต่างชาติหลายเนาะพี่น้อง ข้างในน่าจะเป็นกำลังก่อสร้างอยู่เนาะ กำลังก่อสร้าง ต่างชาติก็ได้พี่น้อง เนาะ วิวที่สวยที่สุดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าแดดอ่อนๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่คือบรรยากาศ ท่าเตียนเนาะพี่น้อง ตรงข้ามก็จะเป็นวัดอรุณ ที่ชาวต่างชาติ ยามมื้อแลงอาจสิหลายเนาะจ้ะตอนนี้บ่ทันหลายเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าค่ำๆจักหน่อยจะมาถ่ายวิวให้พี่ให้น้องเบิ่ง สวยงามมาก คือบรรยากาศหลังฝนตกเนาะพี่น้องบางหันติด ฝนตกพอดีพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้ พี่ให้น้องเบิ่ง ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่ สวยงามพี่น้อง จะเห็นมุม ของวัดอรุณเนาะพี่น้อง สวยงามเนาะตรงวัดท่าเตียนเนาะพี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศ ถ้าพี่พาน้องอยู่ในกรุงเทพก็อย่าลืมมาเที่ยวเนาะเพราะว่าจุดนี้สวยงามอีหลีพี่น้อง สวยงาม ถ้าเราไปอันถ่ายอยู่วัดอรุณเลยก็จะบ่เห็นมุมเต็มแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศชาวต่างชาติเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยหรือว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศเนาะพี่น้องเขาก็จะมาอ่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ดังเนาะผู้ใดมาก็ต้องมาหม้องนี้เนาะถามเนาะมาหม้องนี้ก็คือเป็นวัดโพธิ์ท่าท่าเตียนเนาะพี่น้องท่าเตียน ท่าเรือฟากข้ามอะหยังก็วัดอรุณนี่นี่ท่าข้ามผู้ใดมาก็นั่งเรือข้ามฝั่งนี้ก็ไปวัดอรุณได้เนาะพี่น้องตรงนี้ นี่ก็คือบรรยากาศยามแลงสวยงามมากพี่น้องเลยค่ะวิวที่ตะเว็นใกล้สิตกดินพี่น้อง เป็นวิวที่สวยงาม บรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะให้พ่อแม่พี่น้องที่อ่ายังบ่ทันเคยมาเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเราแต่แต่ก็เรียกว่าพี่น้องเชื่อว่าพี่น้องฝั่งไทยบางคนอาจจะบ่ทันเคยมาคือกันเนาะพี่น้องแม่นอ่าสาวลาวสะใภ้ยโสก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะความสวยงามของอ่าวัดอรุณกล้องกล้องนี้จั่งชัดดี อืมอ่ะยิ้มงามๆนี่เป็นหยัง <laughs> หลานสาวเนาะพี่น้องค่ะโอเคบรรยากาศ เอ้า แดดจักหน่อยจึงออกมาเบิ่งวิวงามๆไป <laughs> พี่น้องหลังจากขากลับเนาะพี่น้องติดฝน อันมาถ่ายคลิปถึกมื้อถึกเว็นค่ะพี่น้องจ้า <laughs> เป็นน้ำสองสาวนี่มานำแหละเห็นบ่ <laughs> พามาเทื่อเดียวกับฝนตกใช่ไหมฝนตกเลย <laughs> บรรยากาศตรงนั้นมันก็จะเป็นวัดอรุณเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้ ถ่ายตรงนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง ถ่ายวิวฝนตก ตอนนี้กำลังถ่าเรือนั่งเรือกลับแล้วพี่น้อง ว่าสิมาถ่ายแบบว่าวิวอันที่ตะเว็นตกดิน วิวงามๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะกะ ตอนนี้รอเรือจะนั่งเรือกลับพี่น้องเลยนะ มาแล้วน่าจะเป็นเรือนุ่นล่ะ ไปทาวังหลัง มาแล้วปะมาแล้ว สาวๆ ถือมือค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเดินทางกลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิรีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งก็สิประมาณนี้นะจ๊ะ <laughs> มาถึงมือฝนตก ตอนนั้นก็วิว แม่น้ำเจ้าพระยา ต่างชาติหลายหลายพี่น้อง เพิ่นก็มาถ่ายคือกัน <laughs> ฝนตก ฝนตกเลยสองสาวเราเปียกปอนเลย อากาศ เดี๋ยวถ้าเรือกลับแล้วเนาะพี่น้องก็สินั่งไปท่าศิริราชแล้วก็สิข้ามไปพระรามสองนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เรือมาแล้วป่ะพี่น้องเดินทางกลับแล้วจ้า วิวสวย วิวงามค่ะพี่น้อง สุดยอด ไป เดี๋ยวจะพานางชมวิว
บอกว่าให้ลงไม่ใช่ดึงหลัง
พาชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะหลังเดินทางกลับพี่น้อง เบิ่งชมวิวไปนำกัน ปะ เข้าไปสองสาว ฝนตก วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ลงแฮงลงแฮงค่ะ นี่ก็ถึงแล้วเนาะทุกคน ท่าวังหลัง ข้ามสะพาน พานก ปะ ถึงแล้ว ท่าวังหลังถึงแล้วจ้าพี่น้อง ชมบรรยากาศ ขึ้นทางนี้ <laughs> ย่างไป บาย พาชมบรรยากาศเนาะพี่น้อง ตรงนี้เป็นสะพาน พานนกท่าเรือพานนกพี่น้องติดกับท่าเรือวังหลังเนาะพี่น้อง ถ่าย บรรยากาศ นั่งเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้อง ไป นี่ก็ ถึงตลาดวังหลังแล้ว คลิปนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้าเดี๋ยวเดินทางกลับพระรามสองเนาะคลิปนี้ก็จะเป็น คลิป สั้นๆเนาะพี่น้องถ่ายบรรยากาศ เนี่ยโอ้ฝนตก ไปสาวๆม่วนแฮงบ่สาวๆไป ไปเดี๋ยวกันนะ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะ ไป สิเดินทางกลับแล้ว